สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวหอมนวลแปลงสุข ชื่อเล่นว่าบัว อายุ 32 ปีค่ะ หนูเป็นผู้ป่วยโรคไต หนูอยากมาบอกบุญ อยากมาให้ทางเลือก อยากมาชี้ทางออกผู้ป่วยโรคไตเหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังว่าทางออกนั้นคืออะไร หนูจะมาบอกอาการที่หนูเป็นมาก่อน ที่หนูระยะที่หนู 4-5 ปีที่หนูฟอกไตมาเนี่ย คนเป็นโรคไตแน่นอนค่ะ ความดันคือต้องตามมาอยู่แล้ว หนูเป็นความดันสูง สูงถึง 170 บ้าง 180 บ้างนะคะ ความดันสูงมาก แล้วก็ปวดเข่าค่ะ จะลุกจะนั่งนี่คือทรมานค่ะ จะลุกแต่ละทีเราต้องหาที่เกาะ แล้วก็ยืนนะคะ ถึงจะได้ และทางออกนั้นคืออะไร นี่ค่ะ โกบอลคอดี้ถั่งเช่าค่ะ หนูทานมาได้เดือนกว่าๆนี่แหละค่ะ และความดันหนูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราฟอกไตระยะ 1-4 ชั่วโมงเนี่ย ความดันเนี่ยไม่ตกเลยนะคะ 130 ตลอดจนออกห้องฟอกค่ะ แล้วที่ประหลาดใจอย่างหนึ่งนะคะ เข่าหนูอะค่ะ คือหายจริงๆค่ะ แล้วเวลาเราจะลุกอย่างเงี้ย แล้วเราลุกได้เฉยแบบหนูไม่รู้ตัวเลยค่ะว่า แล้วหนูมาเฮ้ยอีกที เอ้า แล้วเราไม่ต้องหาที่จับแล้วเหรอ เราไม่ต้องหาที่อะไรล้างไอ้ที่เราจะลุกได้แล้วเหรออย่างเงี้ย เราลุกขึ้นแบบได้สบายอะค่ะ แล้วก็คืออย่างหนึ่งค่ะ ทุกต้นเดือนน่ะ ห้องฟอกไตเขาจะตรวจความเข้มข้นของเลือดเราค่ะ หนูอะระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หนูอะความเข้มข้นของเลือดหนูอะมี 27 เอย 28 เอย แต่เดี๋ยวนี้มี 40 แล้วค่ะ แล้วหนูอะอยากให้ผู้ป่วยโรคไตลองเปิดใจและลองทานดูนะคะ มันดีจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่าอันตรายไหมอะไรไหม เรามาถึงขั้นต้องฟอกไตแล้วไม่มีอะไรที่น่ากลัวที่เท่ากับเราฟอกไตแล้วค่ะ แล้วแบบหนูคือแบบหนูอะค้นพบเนี่ยหนูรู้สึกว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับหนูอะค่ะ แล้วหนูก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น หนูฟอกไตเสร็จหนูก็กลับมาทำงานมาเย็บผ้าได้ทำอะไรได้ สุขภาพดี ชีวิตก็ดีค่ะ และคนผู้ป่วยโรคไตนี่นะคะ ผิวจะคล้ำดำใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่าหนูอะขาวขึ้น บวมเนี่ยตรงแก้มเนี่ย ลดบวมนะคะ มันดีจริงๆนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ แล้ว ปาฏิหาริย์จะเกิดกับ พี่ๆป้าๆน้าๆอานะคะ หนูทานวันละ 4 แคปซูลค่ะ เช้า 2 ก่อนนอน 2 และตอนนี้จะนอนแล้ว 2 แคปซูล โกบอลคอดี้